ง่ายๆที่สุด <laughs> เอาละนี่ไง ขุดก่อนแม่ อะอะไรวะเนี่ย แก๊สมีชิบหาย สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับกับวันนี้นะครับเจอ Henry Stickmin นะครับผม Collection นะ อ๋อพี่จิ๊บก็มาเล่นเกมนี้นะครับ จริงๆก็เคยเล่นไว้เมื่อตอนที่พี่จิ๊บยังอยู่อนุบาลนะครับตอนนั้นยังเป็นเด็กประมาณสัก สี่ขวบนะครับน่าจะอยู่อนุบาลหนึ่งนะครับ ใช่ป่าวะ เอาละเราจะลองมาเล่นกันดูนะพวก เอาละครับ เราก็มาพบกับบทนำเหมือนก่อนเลยนะครับ บทแรกก็คือ breaking the banks นะครับ ก็คือการ เอ่อ ปล้นธนาคาร หรือว่าทุบธนาคารทำให้ธนาคารมันพังเนี่ย ซึ่งธนาคารแห่งนี้มันตั้งอยู่กลางทะเลทรายนะฮะ แล้วเราก็ จะไปทำการปล้นมันนะครับ น่า โอ้ นี่ทะเลทรายและนี่ธนาคารจะบ้าหรือเปล่ามาอยู่ตรงนี้ เอาละแล้วฉันจะทำยังไงดีอย่างแรก ตอนนี้มีอุปกรณ์ให้เราเลือกทั้ง หก อย่างนะ ก็มี shovel นะครับ อ่า นี่นะครับ ไว้ขุดดินนะ อย่างที่สองก็คือระเบิดนะครับ explosive อย่างที่สาม teleporter นะครับ อย่างที่สี่เลเซอร์นะเอาไว้ยิงนะ อย่างที่ห้าก็คือ wrecking ball นะครับ ก็คือลูกตุ้มนะ อย่างที่หกก็คือ disguise นะครับ การปลอมตัวปลอมแปลงร่างกายของเราเข้าไปนะ เอาอะ basic โกเลยใช้นี่แม่งขุดไปง่ายๆที่สุด <laughs> เอาละนี่ไง ขุดก่อนแม่ อะอะไรวะเนี่ย แก๊สมี ชิบหาย ตาย อะไรวะ เอาไหมอืมข้างล่างแสดงว่าข้างล่างมีท่อระท่อระเบิดอยู่ แบบนี้ ที เอ็น ที ที เอ็น ที จัดไปเลยน้องๆ เอาละเตรียมตัวชิปหาย เอาละ เขาบอกว่าทำอะไรให้ระวังเนี่ย อย่าไปเล่นนะน้องๆระเบิดอะเอาอันนี้ดีกว่าเว้ย teleporter เรียงเลยนะครับ ไอ้เครื่องนี้แหละ จะเป็นเครื่องที่พาฉันเข้าไป เครื่องย้ายมวลสาร ชี้หาย อะไรวะเนี่ย แต่ละอย่างเอ้ย ไม่ได้เรื่องแล้ว ต่อไปปืนเลเซอร์ไปเลยพวก นี่นะ เอาละเปิดประตูให้ฉันเอา work <laughs> อะไรวะเนี้ย เอ่อ ว่าเรียงทีละอันเลยนะครับ มาเลยรถ ลูกตุ้มของฉันเตรียมตัว เอาละเอ้ยทำอะไรอะทำอะไรอยู่ตรงนั้นหลบไป ไอ้บ้าขยับมาทางนี้ เออ อะไรวะ ไม่ให้วะเฮ้ย งานสุดท้ายครับคานปลอมตัวน้อง เฮ้ยรถมาเฮ้ยปลอมตัวโอ้เป็นถุงเงินฮะ โอ้ย ถุงเงินตกเนี่ยวะ
Eh?
ทำไมไม่ดูให้
How did we lose one?
ดี
I think we just throw it in the back,
เนี่ยตกอยู่อันนึงอะ ทำไมไม่ดู
just to be safe.
เออเดี๋ยวผมเอาเข้าไปเองครับพี่
You ever
<laughs>
wonder why there's a bank out here?
เออ
Well, I think it's supposed to be like more of a vault, you know?
เอาละพวกเราก็เฝ้ามานานแล้วนะ
Oh, that makes sense.
เอ๊ะมีรถมาว่ะเฮ้ย ฟุ๊บ อ่าและแล้วฉันก็ได้เข้ามาสู่ข้างในแล้วสินะ ฮะ นี่มัน อ้าเฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้อย่าขยับ เออ ผมขอโทษครับ เขาจับเราได้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โห next เลย next episode หนึ่ง การหนีออกจากคุก ในที่สุดครับเราก็ถูกจับนะครับและ ไอ้บ้าเอ้ย
Oi, you.
หวัดดีพวก
You're free to go.
แก
<laughs>
ตลก
Not really, but you've got a package.
เนี่ย แก มีของมาวะ
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave?
ฉันไม่ได้เช็คดูนะแกเช็คดูแล้วใช่ไหมของ
What? Yeah, yeah. <laughs> Of course I checked it.
เมื่อกี้ว่ามันเป็นของที่
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't lose my job.
ไม่ใช้ แขกคุกได้นะ
<laughs>
เออมันเป็นงานของฉันอยู่แล้วฉันเช็คเรียบร้อยไม่ต้องห่วง
See you around.
โชคดี
Go.
เอาละ
Hmm.
<laughs> อ๋อนี่มันเค้ก อ๋อ ไม่ใช่นี่วะ เอาเลยครับของนะ นี่มาให้เลือกอีกแล้วฮะ มีตะไบนะครับตะไบ มีเครื่องดื่ม มี teleporter การย้ายร่างของเราเมื่อกี้นะครับใช้มาแล้วนะครับ Rocket Launcher ก็คือ Rocket Launcher นะครับที่เครื่องยิง missile แล้วก็โทรศัพท์แล้วก็เครื่องเจาะพื้นนะแววแววนะครับเอาตะไบตะแม่งตะไบดีกว่าเว้ยน่าจะง่ายสุด มา ตะไบพวกมันอาจจะไม่รู้เอ่อให้เลือกตะไบหน้าต่างหรือ ประตู ตะไบหน้าต่างนี่ใครจะบ้าไปตะไบประตูนี่มันก็รู้นี่เนี่ยเอาหน้าต่างเลย นี่ไม่มีใครรู้อะไรแบบนี้นั่นแน่เรียบร้อย อ้อ ฮะมึงจะกระโดดทำไม ไอ้บ้าเอ้ย เอ้า เออ เฮ้ยเดี๋ยวลองเอาใหม่นะครับถ้าตะไบตะปูเออประตูล่ะเออนี่ถ้าตะไบประตูล่ะมันจะออกได้ไหมนี่เนี่ย พวกมันไม่รู้หรอก เรียบร้อย เหล็กที่นี่มันแข็งนะวะเอาละเรียบร้อย เฮ้ย อ้อ นี่มันกระโดดเตะโอ้โหเรากดไม่ทันนะครับจะบ้าเหรอเอาใหม่ มาเอ้ยเอ้ยนะฟาดมันก่อน เอ้ย ฟาดมันนี่เนี่ยตัวที่สอง เรียบร้อยสองตัว
Hey, he's escaping.
เฮ้ยไอ้นั่นมันหนีออกมา เฮ้ยโอ้โหทีนี้ เอาเลยครับเราจะใช้อะไรครับระหว่าง เอ่อเข็มขัดระเบิดกับเก้าอี้เอามาทำไมวะเข็มขัดระเบิดเอาไปแดกพวกแกเตรียมตัวเอาละ
Yo, check yourself.
ชิบหายอ๊บ เฮ้ยระเบิดออกมาแล้ว เอา ไม่ใช่ต้องใช้เก้าอี้เก้าอี้มาทำอะไรวะ งงอ๋อกระโดดหลบขึ้นไปข้างบนอ๋อนี่ไง ทางลับมันอยู่ทางนี้ไปทางซ้ายหรือขวาข้ามหัวพวกมันไปเลยดีกว่า เอาละ นี่ฮะเราค่อยๆคลานขึ้นไปนะ พวกมันคุยกันอยู่นะแบบนี้ หุบปากมันอยู่ข้างในนั้นยังไงมันก็หนีไม่รอด อ้อโอ้โหชิบหายนะครับลงมากลางวงไอ้บ้าเอ้ยเออเออเก้าอี้ใหม่ฮะ ไปทางนี้ดีกว่าเว้ย เออเปลี่ยนเส้นทางนะน้องๆไปทางขวา โอ้และแล้วอย่าบอกว่าโอ้ไม่ใช่ฮะ โอ้ฉันอ๋อมีกล่องอยู่ เอาละมีของให้เลือกอยู่สี่อันนะฮะเอ่ออย่างที่หนึ่งก็คือโรฟตัวนี้น่าจะยิงนะ เอ่ออันนี้เป็นเชือกนะครับยิงแล้วก็ใช้เชือกไต่นะพาราชูทก็คือร่มกระโดดนะครับ plunger นี่ใช้แบบปั๊มปั๊มแล้วเดินนะแล้วก็ jetpack นะครับนี่โอ้โหเครื่องยนต์นะ ใช้ rope ไปก่อนเลยเย้งเอาละพวกนายคอยดูนี่ใช้เชือกขึงไปก่อน แล้วเราไต่ไป เรียบร้อยไอ้หายมือร้อน <laughs> โอ้ยรอดเฉยว่ะ แต่ว่าเอ้ยเรายังรอดตายอยู่ อืมไม่รอดแล้วฮะ เอ่อกระโดดร่มดีไหมพวกเรา มันสูงอยู่นะ กลางร่มเดียวนี้เอออืมชิบหายละ <laughs> ร่มปลอมหรือเปล่าวะเนี่ยเออเออ I think that was just regular backpack นะครับ มันไม่ใช่ร่มนะมันเป็นของนะครับมันเป็นกระเป๋า backpack นะไอ้บ้าเอ้ยเอาใหม่ฮะ เอาพี่จิ๊บจะเอาอันนี้ไว้สุดท้ายนะมันกระจอกสุดนะครับเอา jetpack แม่งเลย บินมาเลยพวก <laughs> อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ กลับมาที่เดิมฮะ นี่คือตั้งใจใช่ไหมเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้นี่มันต้องเรียนรู้นะครับ jetpack นะเราต้องเรียนทำการเรียนนะครับ เอาละมึงรู้ละของกระจอกสุดนะครับบอกเลยนะฮะ เอาละเอ่อปั๊มหน้าตัวเองอีกโอเค อันนี้น่าจะใช้ได้ เอาละเอาค่อยๆไต่ลงไป เลอะแล้วเอาแบบนี้ใช้ตั้งแต่นี้ตั้งแต่แรกเราก็รอดแล้วอ่า และแล้วเราก็ผ่านด่านที่หนึ่งสำเร็จนะ episode หนึ่งเนี่ย โอ้โห rank เอส อี นะครับซูเปอร์นะครับโอ้โหเราผ่านได้สำเร็จนะครับผม และพี่จิ้วก็รอด พ้นนะครับอ่า ending สองในสามนะก็มีวิธีจบ มันมีวิธีการจบอยู่นะครับจากการหนีคุกนะครับสองในสามมันจะหนีแบบไหนก็ได้นะครับการพลาดของเราเนี่ยพลาดไป สิบสองทับสิบแปดนะครับก็คือ เล่นได้ห่วยนะครับ <laughs> บอกเลยนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของ เอ่อสติ๊กเกอร์นะครับอะไรวะ sticky อะไรวะไมเออลืมชื่อเกมเฉยเลยครับโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตาม episode สองนะว่าจะเป็นการหลบหนีอะไรกันอีกนะครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับอ่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดอะไรก็ได้นะครับ Sticky Man Slumber Zombie นะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ さよならซามาโกเตะ